สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะจะเป็น random นะคะ เป็นเรื่องราวของใคร เรามาให้ไพ่พายนะคะ ช่วยบอกทุกคนกันดีกว่านะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของใคร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่พายช่วยบอกนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกได้ว่ามีความสุขได้ด้วยตนเองละกันเนาะ เป็นคนที่ มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนที่ มีความสุขโดยไม่ต้องจำเป็นต้องพึ่งพา พึ่งพาคนอื่น พูดวน คือประมาณนี้นะ อยู่ได้ด้วยตนเอง มีความสุขได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับออก ออกไป ไปแบบ ไป ไปรับ energy ของคนอื่นอะ คืออยู่ด้วยได้ ได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ตอนนี้คุณ คุณเด็ดขาดมากขึ้น คุณมีความชัดเจน มีเหตุมีผลนะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนกับ เหมือนกับคุณเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากในชีวิตอะ จนกลายเป็นว่าทำให้คุณอะเด็ดขาด เด็ดขาด ถ้าสมมติมาดี คุณก็ ก็ดีด้วย ถ้ามาไม่ดี คุณก็ ก็พร้อมที่จะตัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น นอกจากเรื่องความเด็ดขาด คุณยังสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มีความสงบสุขในใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนชีวิตคุณมันผ่านอะไรมาเยอะนะ จากหน้าไพ่อ่ะ คุณเหมือนกับผ่านชีวิตมาจนหล่อหลอมให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น สงบมากขึ้น แล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะ จากสังคมรอบข้าง จากครอบครัว จากคนรู้จักมากขึ้น เหมือนชีวิตคุณเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ เรามา มาดูต่อนะคะ เหมือน คนที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณ มีความสัมพันธ์ด้วยอะตอนนี้เหมือนคนคนนั้นอะ กำลังรู้สึกสับสนเนาะ เขากำลังรู้สึกสับสน เขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูก กักขังนะคะ เหมือนถูกกักขังสับสน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ ทุกข์ เหมือนกับไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไงนะคะ ตอนนี้คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เหมือนเขาอ่ะออกไม่ได้ แล้วก็ยังสตันอยู่กับที่ด้วยนะ เหมือนเขาออกไม่ได้ แล้วก็ยังอยู่กับที่ ความมั่นใจก็น้อย น้อยกว่าคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ตอนนี้คุณเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นใจมาก แต่คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะ เหมือนเด็กน้อย ความมั่นใจเขาน้อยกว่าคุณเยอะนะคะ แต่คนคนนี้มีความแฟร์ มีความยุติธรรมนะคะ ไม่เอาเปรียบคุณแน่นอน คนที่คุณนึกถึง แล้วตอนนี้คุณกับเขา อาจจะความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะพังลงนะคะ อาจจะพังลง หรือเขาเนี่ยอาจจะไป ไปคือความสัมพันธ์ของเขาอะที่เขาไปเลือกก็ได้ ที่เขาไป คน คนที่คุณนึกถึงเขาอาจจะมี เขาอาจจะไปเลือกอีกคนนึงหรืออะไรเงี้ยนะคะ คน คนที่สามอะซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้ของเขาอะมัน มันพัง มันจบ มันเหมือนกับเนี้ย ความสัมพันธ์มันพังลงแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หรือเขากับคนที่สาม ความสัมพันธ์มันพังลง นะคะ แล้วยังไง อืม ดูเหมือนว่าคุณตอนนี้คุณกำลัง อยากที่จะกลับไปหาเขานะ เหมือนตัวคุณอะรู้สึกว่าอยากที่จะกลับไปหาคนเนี้ย คนที่คุณนึกถึงนะคะ อยากจะไปสานสัมพันธ์ด้วย เนี่ยอยากจะไปเชียร์แก้วเชียร์แบบเนี้ยนะคะ คุณอยากจะไป เข้าไปหา เข้าไปคุย เข้าไปกลับไปหาเขาอะไรเงี้ย เหมือนกับคุณรู้นะว่า ว่าคุณน่ะก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา แต่คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณน่ะจะชนะ ทุกคนนะคะ คุณ คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะอะนะ เหมือนคุณอยากที่จะกลับไปหาคนคนนี้นะคะ คือถ้าคุณกับเขาความสัมพันธ์มันจบลงแล้วอะเหมือนคุณอยากที่จะกลับไปหาเขา แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณ หรือเขาไม่มีความสัมพันธ์แล้วมันจบอะคุณ คือคุณอะตอนนี้คุณอยากที่จะกลับไปหาเขานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวเลือกทางเลือกมากมาย หรือตัวคุณจะมีทางเลือกตัวเลือกมากมาย หรือหลายๆสิ่งที่คุณชอบ แต่คุณก็คิดว่าเขาคือสิ่งหนึ่งที่คุณอยากที่จะไปพิชิตใจ ไปแบบ ไปเอาชนะใจให้ได้นะคะ เหมือนคนที่คุณนึกถึงอ่ะเขาเป็นคนที่ภายนอกเขาอะดูเหมือนกับเป็น ภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนอ่อนแอดูแบบ ดู ดูเหมือนกับไม่เข้มแข็งเท่าคุณแต่จริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่ ที่เข้มแข็งมากๆนะคะจิตใจเขาเข้มแข็งมากๆเขาเหมือน ห้าวหาญกล้าหาญมากๆเขาเป็นคนที่เหมือนกับ ชอบพัฒนาชอบคิด นะคะเขาในเรื่องการทำงานเป็นคนที่อยากที่จะริเริ่มทำนู่นทำนี่ทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นนักพัฒนามาก ตอนนี้ความสัมพันธ์อะ ของเขา กับคนที่เขาคบอยู่อะ ที่ไม่ใช่คุณอะมันเหมือนไพ่มันชัดมากขึ้นเหมือนจะคนที่เขาคบอยู่เนี่ยคนที่คุณนึกถึงอะเขามีคนที่เขาคบอยู่แล้วมันจบลงแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเป็นคนที่ มีความเป็นเหมือนกับคนที่คุณนึกถึงเขามีความเป็น แม่สูงนะคะแต่ว่าถ้าถ้าคุณเป็น ผู้หญิงคนที่คุณนึกถึงก็มีความเป็นพ่อสูงคือมีความเป็นตัวพ่อตัวแม่สูงก็คือมีความอบอุ่นมีความใจดีนะคะมีความมีเมตตาแล้วก็ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยจากที่ดูหน้าไพ่อะก็คือโอเคเลยนะเหมือนกับใจดีมีเมตตาชอบทำบุญบริจาคแล้วก็มีความยุติธรรม แต่ในเรื่อง ในเรื่องของความมั่นใจของเขาตอนนี้มันดูน้อยน้อยนิดมากๆแล้วก็เหมือนกับเขากำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะพานำพาตัวเองออกมาได้แต่คือเขาอะ อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะคนคนนี้ที่คุณนึกถึงนะคะ เรายังไง เราเขา แล้วคุณ หรือเปล่า คุณน่ะมีความเป็นเหมือนกับ เป็นพ่อพระมากๆเลยนะถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณมีความเป็นพ่อพระมากๆมีความสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นแบบ มีความใจเย็นมีสติมีสมาธิแล้วแถมยังมีความมั่นใจคือเหมือนคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วคนที่คุณนึกถึงก็ค่อนข้างที่จะเด็กมากเหมือนอายุห่างกันแบบ ดูแล้วเหมือนจะอายุห่างกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีความละเอียดสูงนะคะเป็นคนที่เป็นคนละเอียดเป็นคนที่มีความปราณีตมีแบบในเรื่องของการทำงานนะคะตอนนี้คุณเริ่มอยากที่จะ เข้าหาคนคนนี้เพื่อที่จะจีบสานสัมพันธ์แล้วก็มอบความสุขให้กับเธอคนนี้นะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณ คุณก็มีอะไรที่คุณก็รู้สึกลังเลอยู่นะ เหมือนกับคุณกำลัง คุณก็ชั่งใจอยู่อ่ะ คุณก็ห้าสิบห้าสิบ ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะรอดไหมนะ แต่คุณก็คิดว่ายังไงก็คุณก็จะต้องลองดูอ่ะ คุณก็เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่จะต้อง balance ต้องต้องปรับต้องจูนกัน คุณรู้คุณรู้ดีเลยแหละ เพราะว่าคุณเหมือนกับ คุณเหมือนกับชีวิตคุณผ่านอะไรมาเยอะอ่ะ คุณคุณมองออก แล้วก็ตอนนี้คุณก็เหมือนกับเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะ มุ่งมั่นที่จะทำงานสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะให้สำเร็จ คุณมีเป้าหมาย ที่จะทำให้สำเร็จนะคะ แล้วยังไงนะคะ แล้วสุดท้ายยังไงอ่ะ อือหือ อือหือ บอกเลยว่า สุดท้ายนะคะ ความรักของคุณทั้งคู่จะสมหวังนะคะ คือคุณอะ คุณเป็นเหมือนนักรบอะคุณคิดว่า เอ่อถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันยากอะยังไงคุณก็พร้อมลุยอะไรที่มันเป็นอุปสรรค ไม่ในการที่จะขวางกั้นไม่ให้คุณกับเธอคนนี้เหมือนคบกันอะคุณก็ไม่ยอมแพ้ คุณคิดว่าคุณจะต้องผ่านด่านไปได้ให้ได้ คุณ คุณเหมือนแบบ ผ่านชีวิตมาเยอะอะนะคะ ไพ่มันออกมาประมาณนี้ แล้วก็ความเป็นผู้นำในตัวคุณค่อนข้างสูงนะคะ แล้วคุณก็มีความมั่นคงในในชีวิตของคุณในระดับหนึ่งแล้วที่คุณพึงพอใจนะคะ คุณคิดว่าคุณอยากที่จะพาเธอคนนี้ออกจากความทุกข์เหมือนคุณจะแบบเป็นคนพายเรือเธอพาเธอไป ซึ่งบางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนที่คุณนึกถึงอ่ะเขาอาจจะมีลูก ติดด้วยนะคะ อาจจะมีลูกติดด้วย ซึ่งคุณก็คิดว่าคุณอยากที่จะพาเธอมุ่ง มุ่งไป เหมือนกับออกเดินทางร่วมร่วมเดินทางชีวิตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีประสบการณ์ร่วมกัน แล้วคุณก็เชื่อนะในเรื่องของอดีตชาติอ่ะ คุณก็คิดว่าเหมือนกับคุณและเธอเหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนในในอดีตชาติอะไรเงี้ย ถึงทำให้คุณรู้สึกว่า คุณชอบเธอแล้วคุณก็อยากที่จะ เข้า เข้าไปช่วยเหลือเธอ พาเธอออกจากความทุกข์เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ซึ่ง เธอเกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธออ่ะ เธอเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของเงินทองอยู่แล้ว เป็นคนเป็นผู้หญิงที่เก่งอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าเธอได้เหมือนกับมี มันมีในเรื่องของชีวิตคู่ของเธออะที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ มันมีความขัดแย้ง มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วมันมีการที่แอบทำอะไรลับหลังกันด้วยนะ สิ่งนี้แหละที่ทำให้เธอเหมือนกับ เหมือนรู้สึกถูกกักขัง แล้วก็ถูกแขวนอยู่แบบไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยเองนะที่มันกักเธอเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเธอยังมีความกลัวเรื่องนี้อยู่ทำให้ยังไม่กล้าที่จะออกมา ยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ตอนนี้เหมือนเธอก็ค่อยๆเหมือนได้ตัดสินใจ เพราะว่าความมั่นใจของเธอค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โดยรวมก็คือจะสำเร็จแฮปปี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับสมาชิกเมย์จะใช้ไพ่คู่บุญนะคะ ในการเปิดต่อทำนายต่อนะคะ ดูว่าเรื่องราวของคุณและเธอนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปสมาชิกสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เมย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ในการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พลังงานบวกๆนะคะ เมย์อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ